เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม สกิล Android ที วี อีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำให้เสียงของเพลงของคุณนั้นมีความดังมากขึ้นนะครับ ก็อย่างแรกเลยคุณต้องมีแอปเพลงนะครับ ซึ่งแอปนี้มันติดกับเครื่องมาทุกคนอยู่แล้วนะครับ ทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ โอเคก็มาดูกันเลย เมื่อคุณเข้าหน้าแรกนะครับ ให้คุณกดตรงที่การตั้งค่านะครับ ซึ่งแต่ละเครื่องนั้นมันไม่เหมือนกัน ขออภัยนะครับ รถวิ่งผ่านนะครับ ก็อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะครับ โอเค เมื่อคุณเข้าตั้งค่าแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละเครื่องมันจะไม่เหมือนกัน คุณต้องไปหาตั้งค่านะครับ แล้วคุณก็มาเลือกตรงที่ Equalizer นะครับ <coughs> ตรง Equalizer เนี่ย มันก็จะเป็นการปรับแต่งแบบพวกเบสต่างๆนะครับ พวกเออเดซิเบลอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ให้มันตามใจเรานะครับ อืม ซึ่งไอเนี้ยมันคล้ายๆกับเอ่อ power power amp นะครับ power amp เนี่ยที่มันปรับแต่งเสียงของเพลงให้มันตามใจเราได้มากนะครับ อืม ไอวิธีเนี้ยก็สำหรับคนที่ขี้เกียจโหลดแอปนะครับ อืม ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน โอเค มาดูตรงเนี้ยก่อนเลยนะครับ ตรง ตรงข้างบนเนี่ย ผมแนะนำให้เปิดเอาไว้นะครับ ถ้าคุณอยากให้มันได้ความดังที่มากขึ้นนะครับ เนี่ย ให้คุณแบบรูดให้สุดเลยนะครับ เนี่ย รูดไปถึง สิบห้า เดซิเบลไปเลยนะครับ มันก็จะทำการแบบดังมากๆนะครับ ผมรับรองเลยนะครับ ถ้าลำโพงคุณแตกนะครับ ก็ไม่แบบ ไม่แบบ ยังไงอะ ไม่ผิดปกติแล้ว มันต้องแตกแล้วนะครับ อืม ซึ่งวิธีเนี้ยมันเหมาะกับคนที่ใส่หูฟังนะครับ อืม ใส่หูฟังเนี่ยมันจะไม่แตกนะครับ อืม ก็สามารถใช้หูฟังฟังได้นะครับ ถ้าเป็นลำโพงนั้นอาจจะแตกหน่อยนะครับ ก็แบบเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่แตกก็สามารถใช้ไปต่อไปได้เลยนะครับ โอเค ก็หมดแล้วนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นพวกแบบโหมดต่างๆนะครับ คุณก็ลองไปใช้ดูนะครับ แล้วแต่คุณจะชอบเลยนะครับ โอเค ตรงด้านล่างเนี่ยนะครับ ไอ้เพิ่ม เพิ่มเสียงเบส เบสเนี่ย ตรงที่มันสีอ่อนๆ แล้วก็เพิ่มเสียง เซอร์ราวนะครับ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ ก็แบบไอเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ อืม โอเค ก็หมดแล้วนะครับ วิธีเพิ่มเสียงความดังของเพลงให้ดังขึ้นโดยไม่ใช้แอปนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปของผมก็สามารถกด Like นะครับ และถ้าชอบ channel ของผมสามารถกด Subscribe นะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็ Comment ได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมมาโดยจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ บาย